Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราช่อง
Omelet Kids Club ค่ะ
อ้าววันนี้แม่อูไม่ได้พาลูกๆออกไปเที่ยวเหรอครับผม
วันนี้ไม่ได้ออกไปค่ะ เพราะว่าฝนตก
ฝนตกแล้วแม่อูถืออะไรอยู่ในมือนะ
Pop it ค่ะ
โอ้โหมันกำลังฮิตอยู่ใน YouTube เลยใช่ไหมครับ
ใช
แล้วอย่างนี้แม่อูซื้อมาแค่นี้เองเหรอแม่อูซื้อมาน้อยจังเลยเนาะ
่
ใช
แล้วมันเล่นยังไงเนี่ยแม่อูเห็นเขาฮิตกันจังเลย
่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูดีกว่าเนาะว่าเล่นยังไง
เอ็มเคยดูคลิปใน YouTube นะเขาบีบเป็นปุ่มๆกันเนี่ยบีบแข่งกันได้ด้วยนะเพื่อเสริมสมาธิให้เด็กๆด้วย เดี๋ยวเรามาลอง แกะกันดีกว่าแต่มีสองอันนี้มันจะไหวเหรอแม่อู
เปิดเกะดูสิลูก เชเบตเปิดสิลูก
เฮ้ยโอ้
ว้า ว
ออมเล็ตเป็นรูปอะไรคะลูก
อันนี้รูปกุ้งค่ะ
แล้วอีกรูปล่ะครับ
อันนี้รูปยูนิคอร์นค่ะ
โอ้โหของน้องเชเบตรูปอะไรอะ
น้องเชเบตยูนิคอร์นเหมือนกันค่ะ
คอร์นค่ะ
สีม่วง
สีอะไรคะเชเบต
สีอะไรคะ
มาค่ะ
เอาสีม่วงรู้จักสีม่วงแล้วด้วยน้องเชเบตอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่ากระชากเลย
ม่วงค่ะ มา
เพื่อนๆแกะอย่าลืมทิ้งขยะด้วยนะคะ
เพื่อนๆแกะแล้วอย่าลืมทิ้งขยะกันนะคะ นี่ของแม่อูก็จะเป็นคิตตี้กับคัพเค้กนะคะ
แม่โอค่ะเอาเล็บแกะได้แล้ว
มา เหรอ อันนี้อุ้ยยูนิคอร์นสวยมากสีพาสเทลนะคะ
ระหว่างที่ทุกคนเล่นอยู่เนี่ยน้องเชเบตเขาแอบกดไปแล้วนิดนึงนะครับดูดิ
นี่
โอ้โห
ดูดิมันไม่อันตรายเลยมันไม่เป็นแก้วเลยค่ะ
อันนี้ของลูกกติกาของเรานะคะก็คือว่ากดปุ่มให้มันลงมาทุกปุ่มให้เร็วที่สุด
ใครหมดก่อนคนนั้นชนะใช่ไหม
ใครหมดก่อนคนนั้นชนะนะเชเบตอย่าพึ่งลูก
ตอนนี้ทุกคนก็เตรียม pop it ไว้หมดแล้วนะครับดูดินี่ดูของ
เตรียมมือเตรียมมือ
นี่
เตรียมมือเตรียมมือ
ทุกคนอย่าเพิ่งกดนะ
อย่าเพิ่งกดนะลูกรอนะรอป๊าป๊านับ1 ถึง 3ก่อนนะ
แล้วใครชนะนะครับใครกดหมดแล้วเราก็หยิบแบงค์ร้อยไปได้เลยนะคนที่กดไวที่สุดจะได้เงินไปด้วยเป็นรางวัลเดิมพันเอาไปเลย
เดี๋ยวก่อนลูกกดก่อนลูก
เอา
กดก่อนเชเบตกดไวๆนะลูกโอเคไหม
พร้อมแล้วนะเด็กๆอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งกดรอเลยรอก่อน
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
3
2
2
1
ลุย
ไป
เอาไม่ไหวมากเลยสองมือเลยอ่ะน้องเชเบตไม่ทันแล้ว สู้ๆโอ้ยแม่โอ้ไข่กดหมดก่อนคว้าเงินไปเลย
มันไม่ลงอ่ะ
โอ้ยออมเล็ตเก่งมากออมเล็ตเร็วๆ
มันเด้งขึ้นมาด้วยนะ
เอาตรวจให้หมดนะ
มันเด้งขึ้นมาด้วยนะ
ต้องกดให้หมดนะกดให้สุดนะใครจะได้ไปใครจะได้ไป
แม่อุแม่อุแม่อุค่ะ
ออมเล็ตหมดยังอ้าวออมเล็ตยังไม่หมดยังไม่หมด
อะไรยังไม่หมดมันเด้งขึ้นมาแล้ว
ยังไม่หมดดูดีๆสิดูดีๆสิคะยังไม่หมดเลย
นี่ชนะแล้ว
หยิบเงินไปเลย เย
มันจะเด้ง้ขึ้นมาลูกมันจะเด้งเฉยก็เก่งมากเลยนะคะนี่
ค่ะ
เก่งมากเลยนี่ของแม่อุ
กด นี่
พลิกด้านนะ อ้าว
ตาต่อไปเราก็สามารถพลิกด้านได้เลยนะครับเพื่อเล่นในรอบต่อไปนะเชเบตจะพึ่งสิลูก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก
เชเบตได้น้อยสุดแล้วนะอุตส่าห์ต่อให้นะ
เดี๋ยวนะอย่าพึ่งกดรอ
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะใครเสร็จแล้วตรวจตาให้ดีนะแล้วหยิบไปนะครับผม
ป๊าป๊านับ 1ถึง3 ก่อน
ทุกคนพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล
พร้อม้แล้วนะ
ว
three
2 2
ทู
two
1
one ลุย เร็วครับโอ้โหทุกคนแข่งกันอย่างเมามันเพื่อเงิน100ครับโอ้โหแม่อู้ไวมากเลยครับกดแทบหมดแล้วเนี่ยโอ้โ
เสร็จแล้ว
โอ้
หแม่อู้ชนะอีกแล้วว่า
ทำไมชอบเป็นแล้วหมามาต่อให้ลูกเลย
นี่มาม่าจะทำให้ดูสาธิตทำให้ดู
แม่อู้100ครับรับไป
ขอบคุณค่ะ
เอาอย่างนี้แม่อู้เอา3อันเลย
โอเค
นี่ต่อไปครับแม่อู้เอา 3อันเลยนะ
คัพเค้ก คัพเค้กคิต
แต่
ดิตี้
ตี้แล้วก็กุ้งนะคะ
แม่อู้เอา3อันเลยนะ
มา
มาทุกคนกลับด้าน
ความก่อนเร็ว นี่ของเชอร์เบตอันนี้
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับแม่อูต่อให้3อันเลยนะ3 2 1ไป เอาแล้วครับโอ้ยไวมากโอ้แม่อูต่อให้3ตัวเลยนะออมเล็ตกดไปสุดๆกดไปสุดๆเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมาอีกโอ้น้องเชเบตก็พยายามกดอยู่นะครับสุดยอดมากเลย
ตื่นเต้นอ่ะ
โอ้แม่อูจะหมด2อันแรกครับออมเล็ตหยิบเงินออมเล็ตหยิบเงินเย้
พี่กองอ่ะ
ออมเล็ตชนะแล้วนะครับ
ดูน้องดิใช้แบบนี้อีก
มันเป็นอะไรที่เสริมพัฒนาการเด็กไหมครับผม
เสริมนะคะสร้างสมาธิค่ะ
สมาธิแล้วก็กล้ามเนื้อมือนะครับผม
มือมัดเล็ก
กล้ามเนื้อมัดเล็กโดยเฉพาะน้องเชเบตนี่นะครับเด็กๆก็เล่นได้นะครับปลอดภัยนะครับผม
มาแวะ
แม่อูหาซื้อมาจากที่ไหนครับผม
จากใน Shopee ค่ะ
ใน Shopee Lazada ทั่วไปนะครับอันนี้พ่อเอ็มไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับแค่ซื้อมาให้เด็กๆนะครับผมก็ออมเล็ตก็ชนะไป1เกมเก่งมากเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นกันไปนะสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย